สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวกันอย่างหมดเปลือกสำหรับคนที่สนใจจะเดินทางไปประเทศจีนนะว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องขอวีซ่าให้เรียบร้อยนะคะ การเดินทางไปประเทศจีนต้องใช้วีซ่านะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นขอวีซ่าให้เรียบร้อย เราจะขอเองหรือว่าใช้บริการเอเจนซี่ก็ได้ ค่าบริการเอเจนซี่ต่อหัวตกอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับบินภายในระยะเวลาหกเดือนบินเที่ยวเดียว ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทต่อหัวเลย อันนี้เราได้วีซ่ามาเรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เราไปสแตมป์ลายนิ้วมือแล้วก็รอวีซ่าประมาณ สามถึงห้า วันไม่รวมวันหยุดราชการวีซ่าเรามาแล้วเราก็ทำการจองตั๋วสายการบินจองโรงแรมให้เรียบร้อยนะ สายการบินที่เราใช้เนี่ยเอาที่สะดวกเลยบางคนอยากบินระดับไหนประมาณไหนนี่คือเลือกได้เลย ส่วนตัวมาดามเลือกสายการบิน แอร์เอเชียนะ ช่วงเวลาบินมีสองเวลาด้วยกันก็คือช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ บินจากไทยหนึ่งทุ่มไปถึงเมืองกวางโจวก็ประมาณสี่ทุ่มนิดๆแล้วก็อีกเวลาหนึ่งก็คือเป็น midnight เลยก็คือบินเกือบเที่ยงคืนไปถึงเมืองกวางโจวประมาณเกือบตีสี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่จะไปเที่ยวเราก็สามารถที่จะบินดึกได้ เพราะว่าเราเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วเราก็สามารถนอนพักผ่อนได้เลย แต่ว่ามาดามไปทำงานไงพอเช้ามาก็ต้องไปตลาดก็เลยเลือกบินเป็นช่วงหัวค่ำเนาะก็ไปถึงนู่นก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วก็นั่งรถไปเข้าโรงแรมก็หลับสักตื่นหนึ่งเช้าก็ไปเดินตลาดโตพร้อมที่จะทำงานแล้วก็ลุยได้เลย ส่วนค่าโรงแรมค่าโรงแรมก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกพักที่ไหนแหล่งไหนตรงไหน บางคนอาจจะเลือกที่พักใกล้ตลาดเลย เพราะว่าจะได้ไปเดินตลาด หรือไม่อาจจะเลือกที่พักไกลมาหน่อยนะ มาดามเลือกที่พักไกลมาหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นในโซนตลาดเนี่ยเหมือนว่าถ้าเราเดินตลาดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีอร่อยอร่อยหรือเดินดูสินค้าอย่างอื่นเนี่ยก็พักใกล้ตลาดเลยก็สะดวกดีนะ เพราะว่าตื่นเช้ามาก็เดินไปซื้อของได้เลยเนาะเอาที่สะดวกละกัน ราคาตั๋วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสายการสายการบินแอร์เอเชียนะ ราคาตั๋วก็ เจ็ดพัน นะไปกลับประมาณ เจ็ดพัน นิดๆก็ถือว่าราคาโอเคอยู่นะทุกคนใช้ได้ ส่วนโรงแรมเนี่ยไม่ได้เลือกแพงมากนะทุกคน เพราะว่าไปทำงานแทบจะไม่มีเวลาแบบว่าอินกับบรรยากาศสักเท่าไหร่เนาะเช้าไปเดินตลาดเย็นกลับมานอนก็ขอเป็นสไตล์แบบอพาร์ตเมนต์แล้วกันหมายถึงว่าราคาโรงแรมคือดี ตกยี่ที่ประมาณอ๋อราคาหลักพันน่ะ ถ้าใครอยากได้ดีล contact โรงแรมราคาดีๆ inbox มาเลยนะ เดี๋ยวมาดามจะบอกรวมถึงสนามบินนะมาดามบอกเลยว่าประเทศจีนเนี่ยยังเป็นประเทศเดียวที่ไม่ยกเลิกการอ่าเขาเรียกว่าบันทึกประวัติการเดินทางแล้วแล้วก็ทำ คิว อาร์ code สแกนเข้าประเทศนะเตรียมที่จะกรอกประวัติไว้นะ เพราะว่าจะบอกว่าโอ้โหบางคนนี่แบบเสียเวลามากเลยโชคดีหน่อยที่ว่าตอนไปเนี่ยสายการบินเอเชียเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาน่ารักนะเขากรอกแล้วก็ทำ คิว อาร์ code ให้เราเรียบร้อยเลย มันก็ง่ายหน่อยนะทุกคนแต่ขากลับเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่มากเราต้องทำเองรู้สึกว่าจะงงวุ่นวายนิดนึงการเดินทางเนี่ยเขาก็จะมีรถมารับนะสำหรับคนที่เลือกจะเดินทางไปกับทัวร์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันมีทัวร์จีนใช่ไหมทัวร์จีนหมายถึงว่าทัวร์แม่ค้าจีนที่เดินทางไปกับแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะมีไกด์ส่วนตัวให้ มีการทำเดินเรื่องอะไรให้เราหมดเลยหมายถึงว่าที่พักโรงแรมการเดินทางไกลทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจหมดเลยนะไปเลือกใช้บริการกันเองนะส่วนตัวมาดามเดินทางเองนะไม่ได้ใช้ไกด์ก็คือ ไปบินเองทำอะไรเองหมดเลยเนาะทุกคนส่วนค่าบริการไกด์เนี่ยก็คือจะจ้างแยกต่างหากตกค่าบริการวันละห้าร้อยหยวนนะห้าร้อยขึ้นไปก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะมาดามใช้บริการไกด์อยู่ประมาณสองวันนะเพราะว่าต้องให้เขาพาเดินแล้วก็แนะนำตลาดให้เราก็จะสะดวกมากขึ้นเนอะเพราะว่ามันจะต้องมีการดีลกับร้านค้านะเขาต้องมาส่งของแล้วก็แพ็คของแล้วก็ส่งตามกลับมาให้เรา